จบลงไปอย่างสวยงามค่ะสำหรับการเปิดตลาดนัดมือสองของน้องลิซ่านะคะ ซึ่งแม่แฟนคลับเนี่ยเขามีการระบุมานะคะ พร้อมทั้งแนบคลิปคือที่เขาก็คือมีการซูมเข้าไปนะคะ แล้วก็บอกว่าแอบไปส่องมาเหลือน้อยมากแล้วก็ไม่เปิดให้เข้าแล้วนั่นเองนะ แล้วก็บอกอีกว่าขายดีมากแล้วก็แฟร์มากนะคะ ไม่เปิดให้ใครเข้าแล้วที่จองมาก็ได้แค่รอบเดียวเท่านั้นค่ะเขาก็พยายามกับคนรับหิ้วพอสมควรเลยประมาณนี้นะคะอ่ะแปลว่าก็มีคนมาหิ้วด้วยแหละแต่คนละ 3 ชิ้นเท่านั้นจริงๆค่ะอ่ะตอนนี้เป็นการปิดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดหลังจากที่น้องลิซ่ามาลงรูปภาพเป็นคุกกี้ใช่ไหมคะเอาไว้แจกลูกค้า แล้วก็ล่าสุดแม่ค้าคนสวยก็มาลงรูปภาพน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้แต่งตัวแบบว่าแม่แม่แฟนคลับบอกว่าได้เห็นน้องลิซ่าสายฝอเยอะมากในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เนื่องด้วยงานต่างประเทศ พอมาที่เกาหลีรอบนี้ก็เป็นสดใสสุดน่ารักค่ะ คุณบอสคนสวย แล้วก็ล่าสุดค่ะแถมยังมีการมา bubble ด้วยนะแอนก็เลยจะขอเมาส์นิดนึงนะคะ ในส่วนของ bubble ที่น้องลิซ่าทักมาหาเพื่อนๆซึ่งใน bubble นะคะขออนุญาตนำข้อมูลเป็นคำแปลจากแม่แม่แฟนคลับน้องลิซ่าค่ะมาทักทายแฟนๆค่ะโดยเริ่มสตาร์ทมาทักทายก็ช่วงประมาณ 16:09 น.ค่ะน้องลิซ่าบอกว่าวันนี้ถึงแม้จะได้เจอแป๊บเดียวก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะแฟนคลับนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยค่ะ ก็บอกว่าลิซ่าสนใจปล่อยแมวไหมลูกน้องลิซ่าก็พิมพ์เป็นภาษาไทยตอบกลับมาค่ะ บอกว่าจะเลี้ยงไหวเหรอคะกินดุมาก อุ๊ยหมายถึงตัวไหนน่าจะทุกตัวหรือเปล่าคะเนี่ยจากนั้นค่ะแฟนคลับก็บอกน้องลิซ่าว่าขอบคุณนะ ได้ของดีๆไปแล้วขอบใจนะลิซ่าซึ่งเป็นภาษาเกาหลีค่ะน้องลิซ่าก็ตอบเป็นภาษาเกาหลีว่าใส่สวยๆแล้วเก็บรักษาดีๆนะคะโอ้ใจเหลือเปลี่ยวมากค่ะ ทีนี้ค่ะแม่ไทยก็ถามว่ามีโอกาสจะมาเปิดท้ายที่ไทยบ้างไหมคะลิลลี่ไทยก็อยากได้บ้างนะน้องลิซ่าก็ตอบไทยค่ะว่าโหขอเวลาสะสมใหม่ก่อนนะน่าจะมีลุ้นค่ะแล้วว่าน้องลิซ่าตอบแบบนี้นะคะ น่าจะมีโอกาสมาเปิดท้ายที่ไทยนะคะ ตั้งตารอกันได้เลย จะมีโชว์โซโล่กี่โชว์ล่ะ จะโชว์อะไรหรอน้องลิซ่าก็บอกว่ายังเป็นความลับอยู่จ้าจากนั้นค่ะแฟนคลับนะคะ ก็พิมพ์มาเป็นภาษาไทยค่ะบอกว่ามีคนบอกว่าเสื้อฮู้ดมาพร้อมกับขนแมวน้องลิซ่าก็ตอบเป็นภาษาไทยบอกว่าของแถมน่ารักมากมายค่ะ แฟนคลับเกาหลีก็บอกว่าโปสเตอร์น่ารักมากเลย แล้วก็อยากได้เสื้อยืดที่สตาฟใส่ด้วยค่ะน้องลิซ่าก็ตอบว่าหนูก็อยากได้เหมือนกันนะและทีนี้นะคะ แฟนคลับก็บอกว่ารอชมทัวร์สัปดาห์หน้ากันได้เลยน้องลิซ่าค่ะ ก็ตอบเป็นอีโมจิรูปเป็ดนะคะ แล้วก็อีโมจิรูปหัวใจและทีนี้แฟนคลับเกาหลีก็บอกว่าถ้าลิซ่าไม่ตอบข้อความฉันอีกฉันคงร้องไห้แน่ๆและน้องก็บอกว่าอย่าร้องไห้นะ นี่คือบทสนทนาประมาณ 16:09 น.นะคะเพื่อนๆถึงประมาณ 16:23 น.เท่านั้นน้องลิซ่าอาจจะมาเพิ่มเติมต่อจากที่แอคกล่าวไปนะอย่างไรก็แวะเข้าไปคุยกับน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะ เรียกว่ากิจกรรมล่าสุดนั้นสำหรับตลาดนัดมือสองของน้องลิซ่าจบลงด้วยดีค่ะ เพราะว่าของเหลือน้อยมาก แล้วก็น้องประกาศว่ายังไงก็ตามกติกาเลยนะคะ เพราะว่ามา1ได้3เท่านั้นมีเวลา 30 นาทีต่อ1คนค่ะ แล้วก็พอหมดเวลาปุ๊บนะคะ ก็ไม่ได้ให้เข้าไปแล้วนะจ๊ะเลิศมากค่ะ อันนี้เป็น before after นะคะ คือมีการถ่ายไปที่กระจกก่อนที่จะมีการเปิดขายใช่ไหมแล้วทีนี้ค่ะหลังจากที่ปิดกิจกรรมต่างๆ คือของเหลือบางมาก น่าจะบางมากๆ เพราะว่ามันเป็นกระจกมัวนะจ๊ะ เรียกว่าเลิศมากค่ะ รวดเร็วมาก อนุโมทนาบุญก็ถือว่าได้ทำบุญกับน้องลิซ่าค่ะ